นมัสการครับอาจารย์ครับผ
นมัสการจ้า
ม
เจริญพรเนาะเจริญพรพี่บุญพารวยแล้วก็พี่พรพารวยบ่
ค่ะสาธุ
อ่ากับทีมงานสุขุสุคนเนาะ
ครับผม
อ่า
ป๊าดไปนั่งเอาจังไหนมาเอาคักเอาเนี่ยแต่เรียกเนี่ย
โอ้กัน
ห้าสามเม็ดเดียวแม่โคโลแม่ผู้งูเหลือมมาจังคักเนี่ยแต่
จังว่าก็ขอเพิ่นอยู่เพิ่นก็ว่าคันให้งวดเนี่ยคันให้งวดเนี่ยเจ็ดที่ว่า753เนี่ย เพิ่นก็บอกว่างวดต่อไปก็สิให้อีก
หมดต่อไปก็ที่อีกแต่บัดนี้
ให้อีก
อ่า ผมจำได้ว่าเมื่อนั้นอาจารย์ไปที่พุ่มงูเหลือมเนาะหลังจากจัก หลังจากกลับมาจากพุ่มงูเหลือมเพิ่นตามมาแม่นบ่อาจารย์เว้าอยู่ดิแม่นบ่เพิ่นตามมาย้ำอีก
ตามตามมา อันตอนนั้นนี่ ตอนย่างออกนี่อย่าว่าตามเราไป
ครับ
ปอนหัวลงมาบอกว่ามาหยังว่าซั่นนี่
ฮ้อนหัวมาน่ะ
แม่น
อาจารย์แล่นรถบ่บัดนี้
ก็บ่แล่นแล้วก็บอกว่าบอกไม่ออกว่าพากันย่างก่อนเด้อว่าซั่นนี่รู้จักอยู่ว่าเพิ่นสิอันนั้นน่ะ
อันป้อนหัวออกมานี่แม่นหยังป้อนหัวออกมาอาจารย์
จังว่าอยู่
นะบ่งูบ่หรืออิหยัง
เป็นคล้ายๆหน้าคนเนาะ
โอ้ย้อนหัวตัวช่วยลงมาโลดบ่อาจารย์ว้ายคือว่าวิทยานเด้อ
แม่น ถามว่ามาหยังว่าซั่นนี่
อืม
ก็เลยว่ามันมาเอาเลขกันตัวว่าซั่น
โอ
ว่าจั่ง้ซี้นะบัดตามหลักเสร็จแล้วปึ๊บเขาก็ตามมาพี่อีกเดะบัด
ครับผม
ตามนำมาพี่เดะบัด
ครับผม FC ถามมาหลายอยู่เพิ่นก็ได้โชคได้ชัยนำอาจารย์หลายอยู่นำผู้งูเหลือมนี่เจ้าเพิ่นก็เลยว่าบอกอาจารย์เด้อ
อืม
กระเบื้องน่ะอย่าฟ้าวปูต่อคันมันบ่สีเดียวกันนะเพิ่นว่าน่ะ
อืมอย่าฟ้าวปูเนาะ
เดี๋ยว เออเพิ่นบอกว่าสิอนุโมทนาบุญนำอยู่ความหมายที่เฮ็ดงามๆเฮ็ดหลังคางามๆเฮ็ดทั้งข้างงามๆแล้วน่ะสิเอากระเบื้องไปคะสีกันจังไดมันก็ว่ามันของทิ่มเลยเว้ยว่าซั่นเขาเจ้าว่า
อืม
ผมก็เลยดอกว่า เออเฮ็ดตามมีตามเกิดว่าซั่นดอก
คันมันจำเป็นเราก็สิได้ปูจั่งซั้นล่ะเนาะ
จ้า
ครับผม
อืมเฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้
เพิ่นบริจาคมาแล้วเด้
มาแล้วแม่นบ่
บ่แม่นหมายถึงว่า
ค่าซีอะ
อ่า ที่เพิ่นท่านให้อาจารย์มาแน่แล้วแหม
โอ้ มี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 หลายอันอยู่
หลายเจ้าส่งมาบ่สีเดียวกันจักคนบ่ลายเดียวกันจักคน
จ้ะคนละสีหั้นแหล้ว
ครับผม ปูแผ่นน้อยแผ่นใหญ่สลับกันไป ถือว่าเป็นอ่าการออกแบบใหม่วันต่อไปอาจารย์
อืม
วิวัฒนาการใหม่
โอ้ มันคือจั่งสิเหลียวเข้าไปคือจั่งสิลายตาแท้เนาะบัดนี้เนาะ <laughs> คือสิว่าจั่งใดเนาะลายตาเดะ
สิบ่ปานไล่ไทยบ่อาจารย์
จำเป็นตัวแต่ว่ามี FC เพิ่นโทรมาอยู่
จ้ะ
แม่ก็ถือกนำอยู่ดอกก็ถือกบ่หลายดอกถือก4-50,000แต่แม่ก็สิร่วมอนุโมทนาบุญนำอยู่อย่าบอกอย่าฟ้าวบอกอาจารย์ปู่ทั่วทีปเด้อมันเสียของ
อืม อืมจ้ะ
อ่า อ่าค่อยค่อยเฮ็ดไปขอให้มันได้รายเดียวกันเพิ่นว่าจั่งซั้น
จ้ะ
แม่ก็สิซอยอยู่ซอยได้นิดๆหน่อยๆก็สิมีผู้อื่นมาสมทบอยู่ดอกติว่าซั่น
อืมจ้ะๆ
อืมคือว่าฟ้าก็กำลังสิบอกสร้างมาเฮ็ดบ่ครับอาจารย์ครับ
ก็ไปซื้อมาแล้ว
ครับ
ฟ้าก็ซื้อมาแล้ว ซื้อเบิดประมาณ 30,000นี่ล่ะบัดนี้คันสิไปขอเซ็นกระเบื้องเพิ่นเพิ่นบ่ให้เซ็นบัดนี้
ที่แรก ที่แรกไปซื้อฟ้า แต่ว่าสิขอเส้นกระเบื้อง
ซื้อบ่ แม่นแต่ว่าเพิ่นบ่ให้
โอ้ยเขาเจ้าก็บ่ให้แล้วเนาะพระบ่มีกะเงินเดือนไปการันตีเนาะ
เขาเจ้าบ่ให้นะ ถามเขาเจ้าอยู่โอ้ยขอเซ็นไว้จักก่อนได้บ่ว่าซั่นนี่
คันพระเส้นได้ผมก็สิเซ็นอยู่ในอยู่เรือนก็บ่ทันได้ปูเดิอาจารย์เออ เอาไอ้เพิ่นชื่อว่าเพิ่นให้ออกชื่อบ่โอ้เพิ่นบ่ให้ออกชื่ออ่า เนี่ยพวกอาหารการกินพวกไอ้ข้าวพวกข้าวสารอาหารแห้งมามงมาม่าอีหยังนี่เพิ่นเอามาทาน
จ้า
อาจารย์
อืม สาธุ
อ่าเพิ่นอัดมาเต็มหลังรถเลยบัดนี้ อ่า เพิ่นโอนมาทั้งเบิดน่ะเป็นเงิน8,000บาทบ่
จ้า จ้า
เพิ่นให้ซื้อนี่ 5,000อ่า
อืม
เพิ่นให้ค่าน้ำมัน500ว่าซั่น
จ้า
อ่า2,000ให้ถวายอาจารย์ว่าซั่นใส่ซองมีซองบ่อืม
อันใส่ใส่จั่งซี้ได้บ่
เออใส่ขัน
ใช้ได้ครับผม
ใส่ได้เนาะ
หาเลยเออใส่ขันหาเลย
ครับผมเพิ่นบ่ให้ออกชื่อ
เพิ่นบ่ให้ออกชื่อ
แล้วก็มีผู้อนุโมทนาเทียนเข้าพรรษามานำอยู่ผมเขียนชื่อเขียนหยังไว้เรียบร้อยเบิดแล้วล่ะ
จ้ะจ้ะ
ทุกผู้ทุกคนแล้วล่ะชื่อเขียนชื่อไว้แล้วก็มีแต่ถ้าถวายอาจารย์
จ้ะ
เนาะอันนี้ผมถวายเลยบ่ครับผม
ถถวายเลยครับ
ครับผม
อ่าสาธุเด้อ
สาธุสาธ
ครับผม
ุ
พี่น้องค่ะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นค่าจ้างเว้าความฝันสู่ฟังในเพียงอาจารย์
จ้างหวา
ถือว่าเป็นค่าจ้างเนาะเว้า
แต่ว่าเมื่อคืนนี่ก็ฝันอยู่
เพิ่นคือว่าผู้งูเหลือมเพิ่นมาอยู่ดิ
ก็มาอยู่เพิ่นมาอยู่
บ่เพิ่นมาวางไหนเนี่ยอาจารย์
เพิ่นมาบอกว่า ให้ฟ้าวมาเอาเด้อว่าซั้น
ให้ฟ้าวมาเอา
แม่น
เอาเลขเนี่ย
แม่น
บู๊ยเพิ่นคือใจฮ้อนโพดแต่นี่ฟ้าวไปเด้ออาจารย์แรงนี่เด้อ
มื้อนี้ก็วันพระก็ยัง
วันพระพร้อมนะจ๊ะ
อืมมื้อนี้เป็นโทษวันพาพอดีอาจารย์ก็สิไปมื้อแรงนี่ติแต่ฝนตกสิดิสิไปนั่งอยู่หม้องจังไดซั่น
ไปมื้อแลงเนี่ย เอาคันจ้องไปนำหั้นแหล้ว
โอ้คันห่มเนาะ
คันห่มไปนำ
อืม
ขั้นจ้องเนี่ยเขาจะฟังเล่าบ่จ้ะ
จ้องนี่จังว่าผมก็ฟังก็งงๆอยู่
เฮ้ย
หมายถึงร่มนะครับ ช่องนี่หมายถึงร่มร่มนะครับ ผมบ่แม่นเหลียวเบิ่งนี่หมายถึงว่ามองไม่กระพริบตานี่เขาเอิ้นว่าจ้องมันแต่ว่าแต่ว่าภาคอีสานนั่นก็คือโฮมนั่นเองนะครับ
คันห่มเนาะเอาคันห่มไปนำอยู่
อืม คันร่มนะ
นั่นล่ะก็สิไปมื้อแลงเพิ่นบอกว่า
เพิ่นบอกว่า เพิ่นบอกว่าเฝ้าเฝ้ามาเอาเด้อติ
ฟ้าวมาเอาเด้อว่าซั้น
เตรียมไม่ให้แล้วบ่เพิ่นว่า
เตรียมไว้ให้แล้วว่าจั่งซี้
ปาด
ก็เลยบอกว่าอย่าตั๋วกันเดะว่าซั้นเนี่ย
ครับ
บ่ตั๋วดอกว่าซั้นว่า
ผู้หมองเก่านี่ว่าหมอง753ที่เพิ่นให้มานี่บ่
แม่นหม้องเก่านี่ล่ะ
งูเหลือมนี่บ่อาจารย์
งูเหลือมนี่ล่ะ
อืมเจ้าบัดนี้คือ อาจารย์ว่าจังไดก็ว่าในส่วนของอ่าอาหารการกินที่พระที่เขาพรรษาจังมื้อมื้อนี้ก็
ก็มีมา
ฝนตกเนาะจังมื้อนี้ฝนตกเนี่ย
ฝนตกก็
เนาะก็บ่ได้ออกบิณฑบาตเนื้ออาหารการกินเฮาพ่อไปอาจารย์ถามซื่อๆดู FC เพิ่นบอกโทรมาถามล่ะไป ถามแทน FC ล่ะไป
มันก็มีแต่มาม่าเนาะ
อืม
มีแต่มามาก็ดีตัวผิวเฮาก็สิกลายเป็นดำเหลียงซั่นตัวบัดนี้ อืม
แต่ว่ามาม่า
มาม่านี่คันได้ไข่ก็สิก็สิไข่เนาะอาจารย์อะ
มาม่า มันมัน
ไข่
ปกติสีผิวนี่มันว่าเขาเจ้าบอกว่าผิวพม่าในตาแขกมันดีเด้ผิวขาวเหลือง ผิวออกก็ยังผิวพม่าออกเหลืองๆนี่นี่แหละผม เนี่ยกินมาม่าไปนี่ฮอดสามเดือนนี่เหลียงเลยท่านที่เลยส่วนที่ออกพรรษาเหลียงเลย
เออเอามาม่าก็ดีเนาะเพิ่นก็ทานมาก็ถือว่าดี
ครับ ครับ
ดีหมดซุผู้ซุคนล่ะทานใดมาก็ดี
ครับผม
เราก็เก็บไว้เนาะ
ครับผม
มื้อใดฝนตกเราก็ต้มหั้นแหล้วผู้ละถ้วยผู้ละถ้วยผู้ละถ้วยแล้ว
ครับผม
เมื่อใดบิณฑบาตบ่ได้เนาะฝนตกช่วงนี้พายุก็
จ้า ช่วงนี้
รู้สึกว่าสิถล่มทลายอยู่เดะ
จ้า
ครับผมผ้าผ้าอยู่กำลังเข่าเอามันกินหยังก็เปลี่ยนช่วงอับอับอาจารย์ กินอีหยังหึ
กินผ้าอาจารย์นี่แหล้ว
เฮ้ยโอ้ยบ่ซักบ่อาจารย์เดี๋ยวนี้
อั่นซักอยู่แต่ว่ามัน มันบ่แห้งมันฝนมันตก มันเหม็น
โอ้
อั่นซักมือเราน่ะดีนี่แหล้วแต่ว่าบ่มีเครื่องซักผ้าเว้าอยู่เนี่ย
โอ้เจ้าผมว่าผมงวกหาอยู่แม่นหยังเนาะแม่นผู้ใดบ่ใส่รองเท้าใส่รองเท้าบ่ถอดถุงเท้าบ่เนาะว่าซั่นดอก
เครื่องซัก โอ้ขอโทษขออภัยเด้อมันเหม็นแหน่จักแหน่เนาะ
บ่ กินผ้าอาจารย์มันเหม็นปานนั้น <laughs> โอ้ยบอกสังกะรีมาเอาหนีซะก่อนเถอะอาจารย์
เออ
โพดพ่อเว้ยเอาแล้วยามซักจังซี่ฟ้ามืดครึ้มฝนบ่ตก ฝนตกตกจังซี่เห็นไดอาจารย์บัดนี้
ก็
ก็ตากจังไดบัดนี้ มันมันก็อาบตัวฝนแดดบ่ออก
ก็อาบอยู่จั่งซี้แหล้วอาบ
มันบ่ได้ปั่นแห้งเนาะอาจารย์เนาะมันบ่มีเครื่องซักผ้าว่าทั่วไปเนาะ
บ่ได้ปั่นเลยจ้า บ่มีมาอยู่นี่สิสิบปีแล้วยังบ่มีเครื่องซักผ้าเลยเนี่ย
ค่ะ มันก็เลยอับแม่นบ่ค่ะ
ป๊า
มันอับ
อาจารย์ฝนตกเดะ
ดฟัด ตั้งแต่อาจารย์ตั้งขึ้นมานี่ยังบ่เคยมีเครื่องซักผ้าจักเทื่อ
บ่มีเลยจ้ะจั่งว่ามันก็เหม็นแหน่ลางเทื่อไปลงอุโบนำเพิ่นเพิ่นก็ว่าเหม็นอยู่ว่าซั้นนะ
ครับผมโอ้ยเนาะเอาเอาจังซี่ซะอาจารย์ ผมมีอยู่เครื่องซักผ้าเก่าอยู่เรือนน่ะ แต่ว่ามันห่างนี่อาจารย์นำมาซ่อมเอาเอาบ่ครับผม
โอ้ยคันเถียงซั้นก็ซ่อมมาให้ซะ
ส่งมาให้ฉัน
ซ่อม ซ่อมมาให้ซะอย่าให้ซ่อมดอกอืม
อืม
ผมโอ้แต่ว่าบักใหญ่นี่บัก12 13โลพุ่นนี่
อืม
อย่าว่าสิเอามาให้อาจารย์ แต่ว่าอาจารย์ต้องได้ไปซ่อมเอา
อืมจ้ะๆ
ครับผม
อาจารย์ก็สิว่าอย่าให้ซ่อมท้อมันสิเหม็นกว่าเก่า
ลงคลิปนี่ก็ยากอีกแล้วยาก FC FC สิหาเครื่องซักผ้ามาให้อาจารย์เออเอาจังซี่ซะเนาะ
อ่ะ
อ่าขออนุญาตบอกบุญพ่อแม่พี่น้องเด้อบัดนี้ ขออนุโมทนาเครื่องซักผ้าเก่าเนี่ยพอปั้นแห้งได้ก็เอาดอกเนาะอาจารย์
แม่นเอาแบบปั่นแห้งก็ดีคือกัน
อ่าเอาแบบปั้นแห้งได้ก็เอาดอกบ่ซักบ่ได้ว่าเป็นหยังซักมือเอาก็ได้
อืม จ้ะ จ้ะ
อ่าแต่ว่าให้ปั้นแห้งมันใส่ได้เครื่องซักผ้าเก่าผุๆพังๆพอมีบ่น้อเนาะ
แม่น พอได้ไปลงอุโปพอได้หอมน้ำหมู่แหน่เนาะอาจารย์เนาะอย่าให้แต่เหม็นๆไปหลาย
อืม อืม คันเฮาปั้นแห้งแล้วมันบ่เหม็นดิเนาะ
โอ้แม่นๆๆเบิ่ง
เออว่าปั้นแห้งบ่เหม็นดิ
เบิ่งแต่ละรูปเนี่ย โอ้ เอาก็บ่ได้
บ่
ลางเทื่อจะว่าเจ็บหัวมันเหม็นหลาย
โอ้
อืม
ให้ว่าคันช่วงเข้าพรรษานี่ฝนตกเร่งๆนี่เนาะ
แม่น
ฟ้าครึ้มแดดบ่มีนี่ให้ว่าเขาเขาอุปโปนี่วันมันศูนย์รวมความเหม็นอยู่หั่นมันบ่อาจารย์
จ้ะ เดี๋ยวนี้จะบ่มีผ้าสิใส่แล้วเพราะฝนมันตกตลอดเดะ
ให้ว่าซักหลายสุดก็บ่แห้งเนาะอาจารย์เนาะ
บ่แห้งเดะ
อาจารย์เพียงค่อยบ่บอกผมตั้งแต่ตะกี้เนาะเอาจังไดก็อนุญาตบอกบุญเด้อครับพ่อพี่น้องว่างฝ่ายผู้มีจิตศรัทธาสุขูสุคน อาจารย์เพิ่นบ่ต้องการอ่าของใหม่ดอกอ่าอาจารย์ถ้ามันเปลี่ยนไปได้ก็ดีอยู่แต่ว่าความหมายน่ะขออนุโมทนาบุญนำก็อยากได้เครื่องซักผ้าที่พ่อแม่พี่น้องบ่ได้ใช้แล้วเอาไว้เฮือนไว้ซ่านซื่อๆอ่าที่มันยังปั่นแห้งได้อยู่นะครับ เน้นย้ำนะครับ ที่มันยังปั่นแห้งได้อยู่เด้อ อ่ากะเอามาถวายทั้งวัดป่าเพิ่นแหน่เนาะ
จ้ะ
อ่าได้จักเครื่องก็เอา
ค่ะตั้งไว้เรือนมันก็รกเรือนซื่อๆเนาะผู้เพิ่นมีหลายอันเนาะอาจารย์เนาะผู้เพิ่นบ่ใช้บ่สอยแล้วนะ
เนาะ ครับผม แมน
จ้ะเอาเอาเครื่องเดียวก็พอเด้อ
ครับผม
ค่ะ
มันเปลี่ยนไป
มันเปลืองไฟเอาเครื่องเดียวก็พอบ่อยากได้เครื่องเดียวพอแล้วล่ะ
ครับผม บ่หลากับความหมายก็เอามามันก็พระ
จ้ะ
มันบ่พอกันปั่นนี่อาจารย์พระ18รูปรูปที่อยู่นี่
จ้ะ
ครับผมบ่พอกันปั่นนี่
โอ้มันก็
คันได้หลายเครื่องก็ดี
มันก็สิยากค่าไฟหั้นแหล้ว
ค่าไฟบ่
จ้ะ
จังว่าเด้ออาจารย์ ปั่นมันบ่โดนนี่บ่ได้ใช้เวลาโดนนี่อาจารย์
เอาไปฟัง
ปั่นปื๊ดๆๆๆนี่บ่บ่เกิน10บ่เกิน5นาทีแล้วเลยปั่นน่ะ
กินไฟอยู่บ่ล่ะเครื่องซักผ้า
มันก็กินอยู่แต่ว่าสิกินน้อยกินหลายแล้วแต่รุ่นใหม่รุ่นเก่าอาจารย์
อืม
ก็บ่หลายดอกเดือนหนึงน่ะ ปกติคันเฮาเคยเสียอยู่พันกว่าบาทก็สิเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยวาง5,000นี่ล่ะอาจารย์
อืม
อาจารย์ว่าซั่นบ่
มันของเก่านะ
เออ ถ้าซั้นก็บ่เอาดอกซั้นครับ เออ มันสิบ่มีเงินเสียค่าไฟให้เพิ่น
ครับผม เอาบัดนี้วกกลับขึ้นมาเรื่องฝันอาจารย์จักหน่อยเนาะคือว่างวดนี้ภูมิเพิ่นมาบอกแล้วบ่ครับ อาจารย์
บอกแล้วจ้ะ
เพิ่นบอกว่าจังไดอาจารย์
เพิ่นล่ะบอกว่าจั่งซี้เดะ อั่น มันมีผู้มาหา
ครับ
อ่า เป็นเด็กน้อยนี่ล่ะ
เป็นเด็กน้อย
เป็นเด็กน้อยบักจุกอีก
เป็นไอ้โจกนี่บ่
บักจุกอีกแล้วเดะบักจุกน่ะ
โอ้ยเสียได้บ่เนาะโจกงวดวันหนึงก็เจ็ดหาเนาะ
แกก็สิบอกอยู่หั้นล่ะ
แต่แต่ว่าเป็นหยังเฮาบ่ตีเอาเนาะ
แม่น
เฮาบ่ตีเนาะพูดพูดถึงแล้วว่าเขียนใส่มือน่ะว่าจุก อาจารย์มีเงินอยู่เท่าไหร่
มีเงินอยู่สามพันห้าแม่น
3,500แน่แม่นบ่ซั่นน่ะ อาจารย์มีเงินอยู่35,500เฮาพันไปตีเอาเลขอยู่มือมือบักจุกเขียนให้พู้นเนาะ
จ้ะ
เงิน3,500ที่บักจุกลักไปนี่เฮาเป็นหยังคือว่าเอามาซื้อซั่นดอก แต่ว่าก็ใครอยู่ดอกว่าผู้งูเหลือมซอยไว้อยู่
อย่า
เกียบผู้งูเหลี่ยมบ่มา
จ้ะ
เนาะอาจารย์
จ้ะ
ว่าแล้วเลขอันนั้นเฮาเข้าบ่บัดนี้อาจารย์แปดอรหันต์เฮาเข้าบ่ครับ
แปดอรหันต์ส่วนมากคัน
รถค่ะ
แปดอรหันต์เข้าก็ตัวนี้ก็สิบ่เข้าจั่งซี้นะ
ครับผม
แปดอรหันต์รถอืม
แปดอรหันต์หลุด
อืม ครับผม
แต่ว่าคันว่าบ่ออกหนึ่งหนึ่งก็สิเข้าอยู่
อ่ะ
อืม
แบบคันออกหนึ่งหนึ่งแบบบ่มีเยื่อใยเลยนะ
เออแบบตัดตัดขาด
ครับผม บ่มีเลขเป่าเนาะ
แม่น
บ่มีเยื่อใยเลยนะ
มีมีอยู่ก็ตัดออกคือว่าล่ะวะ
แม่น
ว่าแล้วก็ได้ เอ้าบัดนี้เฮาก็
เอาบ่ถามเลขหวะ
อ้าวถาม
เอ้าเลขบ่ทันบอกบ่อยู่นี่
ได้แล้วเด้
ยังบ่บอกลี
ยังยังอาจารย์ถ่าอยู่เอ้ยถ่าอยู่เด้เดี๋ยวนี้
ว้ายเกียบมันปิดกล้อง บ่
ถ่าอยู่ถ่าอยู่
ลืมข้าวดิเดี๋ยวนี้โอ้ย
จุก จุกแกบอกว่าขอแก้มือแหน่ว่าซั่นแหน่
ขอแก้มือจุกน่ะ
อืม
แม่น
ขอแก้มือ
ครับ แก้มือหยังเพิ่นบอกถูกอยู่ที่เพิ่นมาลักเงิน3,500
แม่มันถึงแล้วนะเนาะ
บัดนี้แกบอกว่าขอแก้มือแหน่ว่าซั่นยกนิ้วขึ้นนิ้วหนึ่งโลด
ค่ะ
ครับผม
อ่านิ้วหนึ่งแล้วก็ยกอีกห้าเดะบัดนี้
ยกอีกห้า
อืม
แม่น
บัดนี้015รถบ่ครับอาจารย์
บ่หนึ่งห้าซื่อๆเนี่ย
หนึ่งหาซื่อๆนั่นเนาะอาจารย์
15 ซื่อๆนี่
แม่นหนึ่งห้าห้า
หนึ่งหา
อุ้ย
หนึ่งเนี่ย
ซื่อๆเลยเนาะค่ะ
เอาเขียนเขียนเขียนสั่นเดี๋ยวเด้อโชว์ FC จังหน่อยเพื่อสิได้เบิ่งเลขกัน
หนึ่งห้า
Buntpharuay สัมภาษณ์นี่กูคือนายแต่เนาะว่าซั่นเขาเจ้าว่าเพื่อสิได้เบิ่งเลขว่าซั่นนะก็ขอโทษขออภัยเด้อพ่อพี่น้องลางเทื่อก็สามสาร
เออ
มาจ้ะ
ทุกข์สุขดิบอาจารย์นำเด้อ
จ้า
ได้แล้วค่ะมาวาง
อืม
โซ่โซ่
อะไรก็ได้
นั่นล่ะ
ตำแหน่งเก่าอาจารย์ตำแหน่งเก่า
จ้า
อ๋อ
อันนี้ค่ะ
น้ำก็ได้มันหลายกล่อง
เอออาจารย์ อ่า
อ่านี่เด้องวดนี้นะครับ เด้อเลขไอ้จุกวัดป่าอืมครับผม นี่คือเลขไอ้จุกนะครับ ผม
เป็นว่าจ้ะ
อืมเอานี่ครับแคปจอไว้เด้องวดที่มากไงโชคหมันก็ให้ได้เฮ็ดได้สร้างน้ำอาจารย์อย่างหน่อยๆก็ได้กระเบื้องผู้ละแผ่นก็ยังไข่ได้เนาะอาจารย์เนาะ
จ้าได้ผู้ละแผ่นสองแผ่นก็ยังดี
เออได้ผู้ละกองก็ยังดี
จ้า
เนาะแต่ว่าพูดถึงว่า อ่า อยากให้ได้ได้เดียวกันนั่นน่ะว่าแล้วก็ได้เนาะ
แม่นอยู่คันเราเขาคันเราเฮ็ดแล้วก็อยากมันก็ลายเดียวกัน มันก็สิดีเดะเนาะ
ครับมันก็สิเป็นตะเบิงก็กัน
รึว่าจั่งใดล่ะรึเอาคนละลายบ่
ครับผม
อ่า
ครับผม
อ่าตามมีตามเกิดเลยอาจารย์
จ้า
ครับผม
ก็นี่ล่ะก็อาศัย FC นี่ล่ะเนาะ
ค่ะ
ครับผม
ผู้ได้ยินได้ฟังเนาะในครั้งนี้เนาะก็จักสิว่าจั่งใดคือว่าน่ะ
มีบ่
อาจารย์ก็จักสิไปหาไสเนาะ
จักสิไปหาไสแล้ว อาจารย์เอ้ยพระก็บ่มีเงินเดือนนะจักสิว่าจั่งใดครับอีกแนวหนึ่งก็อนุโมทนาบุญนำเด้อพี่น้อง
จ้า
FC ที่ส่งมามงมามา
จ้า
อ่า
ปลากระป๋องบอกเพิ่นนำ
ปลากระป๋องข้าวสารอาหารอย่างอู้มื้อนี้มีข้าวกระสอบหนึ่ง
ข้าวสาร
จ้า
ข้าวสารอาหารแห้ง
เออเพิ่นเพิ่นถวายมานะ
ข้าวหยังข้าวเจ้าบ่
ข้าวกระสอบใหญ่
ครับผม
ข้าวเหนียวค่ะ
ข้าวเหนียวบ่
ข้าวเหนียวข้าวเจ้า
ข้าวเหนียวที่หนึ่งอย่างดีเลย
ข้าวเหนียวที่หนึ่งครับอาจารย์
เพิ่นว่าอย่ามาโดนเด้อว่าซั่นค่ะมาจักจักหานาทีว่าซั่นมันจะ
ครับ
อืมจ้าๆๆ
เละ
ครับผมข้าวเหนียวที่หนึ่งวันต่อ
อืม
ครับผมเพิ่นกล่าวมาท่านนำอนุโมทนาท่าน อ่า
ไข่ก็มีเนาะไข่แหน่บักแตงบักหุ่
ครับผม
ค่ะ
งบักหยังแหน่หมู่นั้นนะ
บักแตงบักเติงเพิ่นก็ขนมาหลายอยู่แต่ว่าบัดนี้ อ่า พวกบักพริกพวกบักแตงนี่มันก็เก็บไว้ได้บ่โดนมือเนาะอาจารย์เนาะเออมันก็คือว่าล่ะ
แม่นครับ
แต่ว่าในส่วนอ่าพวกแนวอื่นจังไข่ยังนี่นี่ก็ไข่เก็บได้โดนพอสมควรอยู่นี่แต่ก็บ่โดนหลายดอก
แต่ว่าไข่นี่ เดือนหนึ่งมันก็อันนั้นเดะครับคันฮอดเดือนหนึ่ง
เดือนเดือนเดือนหนึงเริ่มเป็นน้ำนี่จังได
เป็นน้ำ
ครับผมอ่า
แต่ว่าก็สิบ่มีมาเรื่อยๆอยู่บ่เนาะ
ครับผมเออพวกเว้าแล้วเนี่ยเนาะคันมีพวกปลาแห้งเนาะ
จ้า จ้า
เป็นปลาแห้งปลาอีหยังล่ะ พวกปลาแห้งนี่นะพวกที่ได้เก็บได้โดนซุ่มนี่
อืม
ก็น่าสิคุ้มพรรษาอยู่
ปลาแห้งปลาอิหยังเนาะบัดเนี่ยปลาจิโกปลาหมึกจั่งซี้บ่
ปลากี้โกปลาหมึกปลาหวานนี่ยังพวกนี้ล่ะ
ปลาหวานปลาหวานน้ำตาลมันสูงเดะเนาะ
น้ำตาลสูงก็บ่เป็นหยังดอกอาจารย์ว่าหมายกะติดตังเพิ่มน้ำตาลในเลือดนั่นตัวเนาะ
อืม จ้าคันของแห้งมันก็สิคือว่าล่ะมันก็ดีเนาะ
อ่า ครับผมมันเก็บไปได้โดน
เก็บได้โดนนำ
ครับผม
พอได้กุ้มออกพรรษาอยู่ดอก
ครับผม
จ้า
เพิ่นก็ส่งมาเรื่อยๆอยู่ดอกเพิ่นก็อ่าผู้เพิ่นอนุโมทนาบุญอนุโมทนาทานเพิ่นก็มีมาเรื่อยๆอยู่อาจารย์
จ้า
เอามานี่ก็สรุปว่าเลขอาจารย์เบื้องต้นนะครับ งวดวันที่ 16 สิงหาคม 2566นะครับเป็นเลขพุ่มเด้อพุ่มอยู่วัดนี่ล่ะเลขไอ้จุกอ่าได้มาจะขึ้นหนึ่งหา
จ้า
อ่าโดยที่ไอ้จุกนี่ได้ยกมือขึ้นมานิ้วหนึงแล้วก็ยกหาอ่ามือหานิ้วตามมา
แม่น
เนาะอาจารย์ก็เลยตีเป็นหนึ่งหาโลด
15
ครับผม
แต่มาซ้ำยังบอกว่าขอแก้ตัวแหน่ว่าซั้น
ขอแก้ตัวเนี่ย
ว่าจั่งซี้ล่ะ
นานละเอาลองเบิงเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวแอดสีผ้ามาตาม ในส่วนของเลขพุ่มงูเหลือมฝากตอนพ่อพี่น้อง
จ้า
FC กระถาเบิงนะครับ ว่าหลังจากขึ้นนี่ไปเนี่ยอาจารย์เพิ่นที่ไปนั่งขึ้นนี่มืออื่นที่ได้ตัวใดเดี๋ยวมืออื่นที่เข้ามาทำคลิปให้พ่อพี่น้อง อีกรอบหนึ่งเนาะอาจารย์เนาะ
จ้า จ้า
ครับผมเอาบัดนี้รบกวนอาจารย์ซ้ำนี่เลยครับ
อาสาธุ
ผมบัดนี้เนาะ
อาสาธุ สาธุสาธุ
ครับผม
อ่าสาธุเจ้าค่ะ